2 เคล็ดลับทำให้ตัวเล็กลง สวัสดีค่ะ ตัวเล็กลงหมายความว่ายังไงนะคะ ก็หมายความว่าต้นแขนต้นขาของคุณเล็กลง หน้าเล็กลง เหนียงลดลงนะคะ รวมไปถึงพุงของเรายุบลงด้วยนะคะ วันนี้นะคะโบจะมาบอก 2 เคล็ดลับที่ทำให้ตัวเล็กลงมาฝากทุกคนนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้โบเช็คเสียงแป๊บหนึ่งนะคะ เช็คสัญญาณแป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวโบเช็คเสียงแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าเสียงเข้าแล้วเดี๋ยวจะเริ่มไลฟ์เลยนะคะ สวัสดีค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเช็คเสียงก่อนนะ
เล็กลงหมายความว่ายังไงนะคะ
โอเค
ก็หมายความว่าต้นแขนต้นขาของคุณเล็กลง หน้าเล็กลง เหนียงลดลงนะคะรวมไปถึง
โอเค สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่าสิ่งที่อยู่ที่ต้นแขนต้นขาหน้าท้องของเราเนี่ยนะคะ ก็คือไขมันที่เกิดจากการที่เรากินข้าวแป้งน้ำตาลที่เกินความจำเป็นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ เคล็ดลับข้อแรกนะคะ ก็คือการที่เราจะต้องคุมอาหารนะคะ การคุมอาหารเนี่ยนะคะ จะมีผลต่อการลดความอ้วนได้ถึง 90% เลยนะคะ ส่วนการออกกำลังกายเนี่ยมีผลได้แค่ 10% เท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ คุณดวงกมลนะคะ การออกกำลังกายเนี่ยนะคะ จะช่วยเพิ่มการเผาผลาญพลังงานในร่างกายนะคะ ถ้าเรานะคะเน้นการออกกำลังกายโดยที่ไม่คุมอาหารเนี่ยนะคะ จะทำให้การลดความอ้วนของเราเนี่ยช้าลงนะ หรือก็อาจจะอ้วนขึ้นได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยการคุมอาหารมีผลค่อนข้างเยอะเลยนะคะ มีผลถึง 90% เลยทีเดียวนะคะ เราจะคุมอาหารกันยังไงนะคะ ก็คือลดข้าวแป้งน้ำตาลในมื้อที่ไม่จำเป็นก่อนนะคะ มื้อที่ไม่จำเป็นก็คือมื้อดึก มื้อเย็น มื้อที่เราไม่ได้ใช้พลังงานนะคะเราต้องค่อยๆลดข้าวแป้งน้ำตาลลงนะคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มโปรตีนเข้าไปแทนนะคะ อาหารโปรตีนคืออะไรบ้างนะคะ ก็คือเนื้อนม ไข่ ถั่ว แล้วก็ธัญพืชนะคะ คุณเลือกกินได้เลยนะ กินโปรตีนเข้าไปแทนนะคะ แล้วก็ค่อยๆลดข้าวแป้งน้ำตาลในมื้อที่ไม่จำเป็นลงนะคะอันนี้คือข้อแรกนะคะ คือการคุมอาหารนะคะ ลดแป้งนะ แล้วก็กินโปรตีนเพิ่มเข้าไปแทนนะคะ แล้วเราจะ รู้ได้ยังไงว่า ไขมันในร่างกายของเราลดลงนะคะ เราสามารถวัดได้2วิธีนะคะ วิธีการแรกก็คือการวัดสัดส่วนค่ะนะคะ วัดต้นแขนนะ ต้นขานะคะ แล้วก็วัดรอบเอวของเราเนี่ยนะคะ วัดประมาณเดือนละครั้งนะคะไม่ต้องวัดบ่อยนะถ้าวัดบ่อยเดี๋ยวเราจะมีความเครียดเดี๋ยวเราจะอ้วนขึ้นนะคะวัดแค่ประมาณเดือนละครั้งพอนะคะวัดสัดส่วนนะคะเราก็จะถ้าสัดส่วนของเราลดลงเนี่ยก็แสดงว่าไขมันในร่างกายของคุณลดลงแล้วนะคะ วิธีที่2นะคะก็คือการวัดเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายนะคะ เปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายเนี่ยนะคะเราจะใช้เครื่องนะคะที่เรียกว่า body composition นะคะซึ่ง จะอยู่ที่ฟิตเนสนะคะหรือว่าอยู่ในสถานลดความอ้วนนะคะ นะคะอันนี้เปอร์เซ็นต์ไขมันเราจะดูยังไงนะคะ ถ้าเปอร์เซ็นต์ไขมันเนี่ยนะคะประมาณ 50% เนี่ยนะคะก็คือยังอ้วนอยู่นะคะเปอร์เซ็นต์ไขมัน 30% เนี่ยเอวเริ่มคอดละเห็นไหมคะ ถ้าเปอร์เซ็นต์ไขมัน 20% เนี่ยนะคะก็เริ่มมีหน้าท้องเริ่มมีกล้ามเนื้อเกิดขึ้นนะเป็นเลข 11 นะคะถ้า 10-15% เนี่ยนะคะ กล้ามเนื้อเริ่มชัดละเริ่มมีซิกแพคมาแล้วนะคะ ประมาณ 10-15% นะคะถ้าน้อยกว่านี้ไขมันน้อยเกินไปนะถ้าต่ำกว่า 8% นะคะอันนี้สำหรับผู้หญิงนะคะผู้ชายก็ในปริมาณแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ก็ แล้วแต่จะสะดวกเลยนะคะว่าจะวัดแบบไหนนะวัดไขมันในร่างกายนะคะด้วยการวัดสัดส่วนก็ได้นะต้นแขนต้นขาหน้าท้องนะคะวัดรอบเอวอย่างเงี้ยก็วัดได้นะคะหรือจะวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายก็ได้นะคะแต่อันนี้จะต้องใช้เครื่องวัดที่เรียกว่า body composition นะคะก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะคะแต่ถ้าใครเนี่ย ไปที่ฟิตเนสอะไรเงี้ยก็สามารถไปวัดได้นะคะอันนี้คือเคล็ดลับข้อแรกก็คือการคุมอาหารนะคะ ต่อไปนะคะเคล็ดลับข้อที่2ก็คือ ออกกำลังกายนะคะ การออกกำลังกายเนี่ยให้เลือกในแบบที่คุณชอบนะคะเพราะว่าถ้าคุณชอบแล้วเนี่ยคุณจะสามารถลดน้ำหนักได้เร็วนะคะแต่ถ้าคุณไม่ชอบคุณก็จะมีความเครียดนะ พอมีความเครียดปุ๊บเนี่ยอัตราการเผาผลาญพลังงานก็จะลดลงนะคะออกกำลังกายยังไงนะคะ เอาแบบที่คุณชอบเลยนะคะอาจจะ cardio ก็ได้นะคะ cardio ก็เริ่มจากการวิ่งเบาๆนะหรือว่าก้าวช้าๆก่อนนะคะการวิ่งเนี่ยจะช่วยเผาผลาญพลังงานได้ทั้งตัวนะคะหรืออาจจะ weight training ก็ได้นะคะ weight training เนี่ยจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อนะคะ อาจจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อนะถ้าใช้น้ำหนักน้อยก็จะได้กล้ามเนื้อขนาดเล็กนะคะถ้าใช้น้ำหนักเยอะก็จะได้กล้ามเนื้อขนาดใหญ่นะคะก็แล้วแต่เลยนะว่าเราชอบแบบไหนเราอยากจะได้แบบไหนนะคะเราก็ออกกำลังกายในแบบที่เราชอบนะคะ ถ้าเราออกกำลังกายในแบบที่เราชอบเนี่ยเราจะสามารถออกกำลังกายได้นานนะคะแล้วก็ทำได้ต่อเนื่องพอเราทำได้ต่อเนื่องเนี่ยเราก็จะลดความอ้วนได้ง่ายขึ้นนะคะแขนขาหน้าพุงของเราก็จะยุบลงตัวของเราก็จะเล็กลงนะคะก็ลองนำ2เคล็ดลับวิธีนี้ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะเคล็ดลับแรกที่ทำให้ตัวเราเล็กลงนะคะก็คือการคุมอาหารนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวแป้งน้ำตาลในมื้อที่ไม่จำเป็นนะคะให้ลดลงแล้วก็เพิ่มการกินโปรตีนเข้าไปนะคะเคล็ดลับข้อที่2คือการออกกำลังกายให้เลือกการออกกำลังกายในแบบที่คุณชอบนะคะอาจจะ cardio หรือว่า weight training ก็ได้นะคะเอาแบบที่คุณชอบนะคะแล้วก็วิธีการวัดเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายนะคะก็วัดได้2วิธีนะคะก็คือการวัดสัดส่วนนะคะก็คุณสามารถวัดได้เองที่บ้านเลยนะคะวัดรอบเอววัดรอบต้นแขนวัดรอบต้นขานะคะเดือนละครั้งนะแล้วก็เทียบกันว่าเดือนนี้เท่าไหร่เดือนหน้าเท่าไหร่นะคะแล้วก็วิธีที่2ก็คือ การวัดเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายนะคะอันนี้ก็ใช้เครื่องวัดนะคะอาจจะวัดที่ฟิตเนสหรือว่าสถาน ลดความอ้วนก็ได้นะคะก็ลองนำ2เคล็ดลับนี้ไปปรับใช้กันดูนะคะ โอเคก็ถ้าใครชอบข้อมูลสุขภาพแบบนี้นะคะก็สามารถตามโบได้ที่เพจ Facebook นะคะแล้วก็ช่อง YouTube นะคะที่ชื่อว่า โบวี่ Healthy expert นะคะ ก็หวังว่าไลฟ์นี้นะคะจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคนที่รักแล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะแล้วเจอกันไลฟ์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย